อัปเดตใหม่ วันที่แปด เดือนหก ปียี่สิบสอง ไปดูสตอรี่กันก่อนเลย อะไรวะ เดาไม่ถูกเลย เฮ้ย รถอะไรวะ ไม่รู้ ค่อยมาดูกันตอนได้รถ สามแสนลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรเอ่ย รถ ที ซี เหรอ ซื้อไหม ซื้อละ เรียบร้อย หมดละ โอเค ของสัปดาห์นี้มีตามนี้แหละ โอ้ ได้ไฟด้วย ใช่ไหม ถูกไหม เออ ได้ไฟ ตามนี้ เดี๋ยวมาดูว่าได้รถอะไร มาดูตอนถ่ายคลิป และแล้วก็เดินทางมาถึงสุดท้าย เราจะไปเอารถกัน นี่ทำไมควันสีส้มออกแค่นี้วะ ควันหมดเหรอ เกมบั๊กอีกแล้ว อะไรของมันวะ จอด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 สวยๆจอดสวยๆเอ้ย จอดได้สวย ถึงละ มาดูว่าได้อะไร เปิดท้ายวะ อะไรวะ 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 เฮ้ย ยังไม่รู้ สี่แปด อ่าฮะ นี่แหละ ยอด อ้าว เพื่อนมาถึงกันแล้วเหรอ อ๋อ โอเค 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 ไปแต่งก่อน ไปแต่งก่อน มันคือรถ เอ อาร์ เอส อาร์ หรือรถอะไรวะ ไปดูกันดูกัน น่าจะรถ หมวดนี้ ใช่ใช่ใช่เจอแล้วเจอแล้ว อ๋อ แต่งสิ รออะไรล่ะ ไม่ต้องเอาของดีขนาดนั้น มันมีไอ้นี่อยู่ เอาไปให้หมดเลย ยกให้ แกคือผู้โชคดี เอาไอ้นี่ไป แล้วทีนี้มาดูของแต่ง เอ้ย ดูสีกัน ทำสีอะไรได้บ้าง แต่งไม่ได้ โอเค แต่ว่าเปลี่ยนสีได้ เลือกสีมา แดงทอง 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 ไม่เอาไม่สวย สีนี้ไม่สวย ล้ำยุคล้ำสมัย อะไรไม่รู้ ข้างล่างมันคือสีพื้นเลยเหรอ ไม่แต่งสีได้ห่วยอย่างนี้ แต่ล้อมันสวยนะ ไม่มีอะไรเข้ากับมันเลยอ่ะ เนี่ย สีเนี่ย เป็นรถจืดๆไปเลยอ่ะ โครเมียม ถ้าโครเมียมได้ทั้งคันก็ดีดิ โอเค เอาสีพื้นแล้วกัน คิดไม่ออก เอาสีพื้นไปก่อน แต่งอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เอาล้อนี้ไป อืม เอาดีไป อันนี้ไป ไม่ต้องโชว์ข้างในอ่ะ อันนี้ละกัน
Don't forget to check your mailbox. Might be some loot in there.
โอเค อืม อ่ะ มา แข่งสักเกม ไหนๆก็ได้มาแล้ว ด่านโปรดของเรา ภายในเป็นไงวะยังไม่ได้ดูภายในเลย โอ้ภายในหรูหรามาเห่ามาก ดูดิ ดีไซน์ตามรูปแบบของเครื่องบิน เพราะบริษัทเดียวกัน มา อืม อัตราเร่งกลางๆไม่ถึงกับแรงมาก เลี้ยวก็กลางๆไม่ถึงกับแรงมาก มีอะไรอีกอะ ควบคุมรถก็กลางๆอ่ะ ไม่ได้ดีๆอะไร เป็นรถเก็บสะสมแล้วกัน เออเอาไว้สะสมได้อ่ะ ลองมาพิสูจน์ด้วยเวลาต่อรอบแล้วกัน ยังไงสิยังไงสิ ถ้าเวลาต่อรอบอยู่ประมาณ สี่สิบ อุ้ยหนึ่งนาทีสี่สิบบวก ไม่เกินห้าสิบก็ถือว่าโอเค ถือว่าแรงอ่ะ <laughs> สไลด์มาแต่ไกล เฮ้ย ได้อยู่ นั่นนะ speed อะแต่เลี้ยวยากอะเลี้ยวไม่โอเคเท่าไหร่ โอเค เห็นเวลาละหนึ่งนาทีสี่สิบหกแปดเก้า ล้อมันสวยนะแต่ว่าแม็กมันสวย นี่พอใส่ของแล้วได้กล่องอย่างเยอะเอาไปฟาร์มโดยเฉพาะ โอเค เอาเป็นว่าได้รถคันนี้มา ก็ดูดิ ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย